Skin ใหม่ลูกรักผมมาอีกแล้วครับทุกคนมูราด Echoing Blade มือปราบดาบอนาคต เริ่มต้น 9 คูปองจบที่ 900,000 คูปอง ปากหมาเป็นลาง มีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ทันทีในทุกๆการเล่น ว้าว นี่สินะ มูราด skin มือปราบดาบอนาคตครับทุกคน แต่เป็นธรรมดาที่กายหงิดมันจะได้เป็นครั้งสุดท้าย นั่นๆๆๆๆล้อลอกล้อลอกนี่ไงล่ะลูกแก้ว ไปรอบนี้จะไปอยู่ที่ตรงไหนคัมภีร์ทั่วไปครับทุกคน ผมต้องสุ่มให้ได้กระบี่นะทุกคนมันถึงจะไปลุ้นของรางวัลที่อยู่ด้านนอกต่อ แค่หมุนด้านในเนี่ยก็เกลือแล้วนะ ยังไม่ต้องไปหมุนข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมทำนายอนาคตให้ทุกคนดูแล้วครับ เดี๋ยวผมจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วตามด้วยลูกแก้วก่อนคอยดูนะครับ คอยดูนะ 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 ดู เฮ้ผมบอกแล้ว ต่อไปลูกแก้ว ดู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  ดูครับ ผมไม่ต้องดูด้วยเป็นไงครับ ผมบอกแล้ว
แกมันก็ทำได้แค่มองเห็นอนาคตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เฮ้ยหมุนไปด้านนอกแล้วเอ้ยปุ่มกดตีของ skin ใหม่ทุกคนข้ามแอนิเมชันเลยทุกคนผมแบบรู้อนาคตอยู่แล้วอะคือยังไงแม่งก็เหมาเว้ยดูดิดูดิดูดิไอ้นี่ไงมันบังดู โอ้โห เดี๋ยวต่อไปเพื่อนๆว่าล่ะผมว่ามันจะไปคัมภีร์ทั่วไปแล้วตามด้วยตาอัญเชิญ skin จากนั้นก็ผมค่อยได้กระบี่ <laughs> ดูนะ <laughs> ถ้ากูซื้อหวยกูรวยเป็นละในท่าเต้นมูราดครับรอบ3จะเหมาข้างในไหมนะอัดเพชร100 เม็ดครับผมแล้วตามด้วยตาเชิญ skin จากนั้นอะไรต่อดีคัมภีร์ทั่วไปแล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระบี่และโอกาสออกกระบี่คือ 50% แต่มันไม่ออกกระบี่ให้ผมหรอกครับผมคัมภีร์ชั้นสูงแล้วอันสุดท้ายก็คือตรากระบี่ตามคาดครับผมส่วนข้างนอกจะหมุนได้อะไรให้มูราดทำนายการอัพปึ๊บปั๊บปั๊บแต่ปั๊บปั๊บโอ้โหแม่งไม่ให้กูลุ้นเลยแม่งหยุดอย่างไวครับผมได้รูปโปรไฟล์มูราดรอบที่4แล้วไอดีกายหงิดมันจะยังคงเหมาอยู่หรือเปล่าเฮ้ยมีส่วนลดพิเศษให้เอาหมดครับโอ้เล่น3ครั้งติดก็จะได้เกลือ3ครั้งติดแบบไม่ต้องเสียเวลาและประหยัดคูปองอย่างนี้นี่เองครับเป็นยังไงล่ะผมบอกแล้วครับผมเฮ้ย เกมโอเค <laughs> รอบที่4เฮ้ยได้ป้ายประกาศคิวอ่ะทุกคนเฮ้ยแต่ป้ายประกาศมันเท่ว่ะโคตรล้ำอ่ะโอเคครับตอนนี้ของรางวัลด้านนอกผมเหลือแค่2อย่างแล้วก็คือเอฟเฟกต์สังหารกับ skin ใหม่มองจากดาวอังคารก็รู้นะครับว่ามึงเหมาแน่ไอ้กายหงิด 3หินเลื่อนขั้นนาคอสกูอย่างชอบ กูอยากชอบเจียมแหกตาดูนาคอสผมดู มันอีโวเลเวล5แล้วใจขึ้นเลเวล6หรอฮะ ว้าวหมุนไหม <laughs> เหมาทุกอย่างรางวัลใหญ่เหลืออย่างสุดท้ายแล้วครับทุกคนคูปองหายไป 3,000 แล้วมาดูกันนะครับถึงรางวัลสุดท้ายแล้วผมยังจะต้องล้างกระดานข้างในเพื่อลูกรักของผมอีกไหม หินบัตเตอร์ฟ้า <laughs> ให้ผมพาไปดูเลเวลอีโวอีกไหม <laughs> <laughs> กระบี่อยู่ที่ใจแม้กิ่งไผ่ก็ไร้เทียมทานเว้ยเฮ้ยสวยกูยังชอบโคตรดีเมาทุกกระบวนการที่มันเม ไอ้ <laughs> เริ่มต้นที่ 9 คูปอง แต่จบที่ 5,000 คูปอง Very good และมูราดลูกรักผมก็ได้ skin เพิ่มอีกอัน โคตรเท่ชี้รู้สึกมีพลังเข้าเกมแป๊บเอาก็เข้าอยู่นี่ว่ะไม่ได้เกลือแค่ไหนแต่ความเท่ของมูราดตัวนี้ทำให้ผมยิ้มได้ <laughs> หลังจากที่ผมเล่นมูราดมา 7 ปีผมจะคิว 77 ตัว Division
My name is Yegi.
อะไรนะ เมื่อกี้มูราดดาบปราบอนาคตมันบอกว่า my name is Yeager หรอ หรือว่าแท้จริงแล้ว เขาเป็นไททันเอเลนเยเกอร์บอนี่ มูราดนี่ก็ถือว่าเป็นตัวลูกรักของ GM เหมือนกันนะครับ มี skin 6 7 8 9 10 11 12 13 เฮ้ย เยอะขนาดนี้เหรอวะ 16 skin นี่ <laughs> 16 skin เลยทุกคน YO เท่าไหร่อ่ะทุกคน YO เยอะกว่าปะ ก่อนอื่นขอดูเอฟเฟกต์ skill ก่อนเลยว่าจะหล่อเท่แค่ไหน เฮ้ยร่างเงาขยับได้ด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ยโคตรเท่ เช็ดแค่หล่อไปแล้วดู โอ้โห มูราดปกติใช้มีดนี่ดาบอย่างยาวนะครับ เพิ่มระยะในการฟันไม่ได้แสดงว่า skin นี้โกงกว่า skin ปกตินะครับตีไกลขึ้น ไม่เกี่ยวอาชืบอาชาบอาจูบโหอลังการมาก แต่ไม่ได้ตีไกลขึ้นเลยทุกคน สั้นเหมือนเดิม ดาบยาวซะเปล่า ท่าสองโอ้โหอลังการมากโอ้โหมีดาบแยกออกมา5ดาบโคตรเท่ เท่จริง บนเตรียม นาตายาไปเกิดครับผม แล้วจังหวะนี้ลิงจังจังกระโดด ultimate skill สุดเท่ของอีแล้วก็โอ้โหมีดาบปักลงท้ายด้วยครับผมโคตรเท่ย้อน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 ตายเฮ้ยโดนดูดโอ้โหหลบเงาดิจิตอลครับผม มาดิครับผม น้องแกรกก็ตัวขาดไปเด้ นาตายา ขอนิดนึงขอนิดนึงอยากโชว์ ultimate skill วิลิงลิงลิง ช่วยด้วยครับ โอ้โหโตโร่ ulti flicker อย่างเท่แต่ไม่โดนนะครับผม ultimate เล่นได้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  เสร็จกูดิครับ แจ๊ะแจ๊ะเบรกเอาสเปคแอทไทม์จากนั้นไอยอนไอยอนไอยอนตายไอยอนตายสวัสดีครับน้องแตตาย่าวิ่งไปทางนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตสับแบบ no ego เลยละกันตัวขาดไปสำหรับนาตาย่าบรอดแชช อ้าวลีพุ่งมาแบบนี้แล้วก็ขออนุญาต Dimension Slash ไปเลยละกัน ย้อนครับย้อน Legendary ตัวขาดครับน้องแก๊งสาวแม่สวย
ยังไม่พร้อม สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวลิงจะลองวัดเชอร์บอกอาดาไปเดี๋ยวครับลิงวัดดัง เดเมชันสแลชเฮ้ยโอเคเงาไม่ได้กลับได้กลับอยู่อาจจะเป็นเพราะว่า skin มันสวยเกินนะครับเลยกลับเงาได้แบบรวดเร็วไม่เกี่ยว เฮ้ย บนมันอยู่กัน3ตัวแล้วทุกคนโอ้โหและแก๊กแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าล่อว่ามาสับชั้นสี่มาสับชั้นสี่ตัวขาดไป และอีก2ตัวเตรียมขาดตามแก๊กต่อนาตาย่าลาก่อนเลยโอ้ยแค่มึงดิจิตอลเหรอเพื่อนนาตาย่าตัวแตกตัวบ้าดิจิตอล ย้อน
วิชาสองดาบ สองฟาดฟัน
ย้อนหาย2โอ้แล้วดูป้ายคิวอลังการไปมุ้ยอ่ะ แก๊งเมสาวสวย ลาก่อน ฉีดหรออยากโดนฉีดด้วยตัวเองอยากโดนฉีดด้วยใจหยิบตัวจริงกลัวเข็มแต่ในเกมไม่กลัวเว้ยดับแดงมาเพิ่มความฝันในการเอา77คิวของเรา สแต็กพี่มาแล้วน้องเอาปึ๊บปั๊บปั๊บว้า กลับได้เว้ย โอ้โหมันดูดมันดูดมันดูดกันพี่เข้าไปเอาตัวหลังให้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วสับไปโดนลิงที่อยู่ข้างหลังก็ตัวขาดไปสำหรับลิงวัดดักและเก็บที่มันคิวไว้สำหรับมูราดของกาย skin สุดเท่เลยตอนนี้ต้องเอา S ครับผมต้องเอา S ต้องเอา S เอา S และเพจ mega kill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 ยาโฮ มูราดกายมันต้องมีสิ่งนี้ครับทุกคน mega kill เกินสุดตึง ตึกเปรี้ยสมชื่อเก่งเก่งเก่งหวานก็อวยกันเยอะเกินกดยอมแพ้ให้หน่อยเสียดาวเยอะจัดยอมให้แต่ขอ77คิวได้ไหม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ฮึบฮึบ อุ้ยเก็บไป2แล้วอีกก็ตัวแตกไปเลยเขาบอกว่าเอาอ่ะทุกคน <laughs> ได้ขอมาอย่างงี้ก็จัดให้ครับผมแต่ขอ77คิวก่อนนะถ้าระหว่างที่ผมเดินทางไป77คิวแล้วเขายังไม่ยอมแพ้เราก็จะกดยอมแพ้ให้เขาขอโอ้อยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้กายหยิดก็หิวเรียนสับมากๆเฮ้ยตัวขาดเลยไม่ได้สับก็ตัวขาดไปแล้วถึง3ตัวแล้วไอ้แกร็กที่เหลือเป็นตัวสุดท้ายจะแจก mega kill รอบที่2ให้กายหยิดหรือเปล่าจะแจก mega kill รอบที่2ให้กายหยิดหรือเปล่าตัวไหน mega kill mega kill ลิงวัดดัง mega mega ไอ้ลิงไอ้ลิงอย่าดีไอ้ลิง mega โอเมนอาร์ติฟิเกอร์ยาฮูไม่มี โอเมนตาย <laughs> กสิโพดคนใส
In an era before text turned into code.
ไปเกิดใหม่ไป
ไอย้อนโอ้โห skin มันแรงหรือเพราะเกมมันนำคนขอนแก่น <laughs> หนองปลือมือดีหนองปลือครับ อุ้ยลิงอุ้ยลิงอุ้ยลิง กูกลับเงาสู้อะมาเด้ dominating มูราดเอาโพดเอาจริงไอ้ skin ดาบปราบอนาคตเนี่ยเอาจริง 5,000 ปองเอาจริง 5,000 ปอง ยอมเฮ้ยถ้านายอดทนได้จนถึง77 คิวอ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายยอมให้เองเว้ย มาเด้ สวยจริง แล้วก็แพงจริง <laughs> สู้ตายต้องอย่างนี้แกร็กเมนสาวคอนเทนต์จัด ฮึบฮึบย้อนแตก สับหลัง ตีสดตีสดกับเงา
ความปรารถนาของฉัน คือกำปั้นนี้ไง
แต่ลิงดักเงากูตาย พอเล็งวังแรงกังกังมานิ่งนิ่งติงติงติง แอะ กำลังเข้าไปสับแบบโนอิโก้ไอยอนไอยอนนายโดนล้วงนะยอนแต่ก่อนจะรู้ตัวนะก็ลงไปนอนจูบดิน ต่อไหมต่อไหมเอ้ยแกงดึงแม่จัดทุบหลบดิจิตอลเดี๋ยวกูหลบแบบพิวอ่ะกูพิวแล้วกูกลับเงาไปสู้กลับเงาไปสู้กูกลับเงาไปสู้ไอ้สับไม่ทันแต่เกิดมาสับได้อยู่ปั๊บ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 อุ้ยโดนดูดจบจับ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  กับเงาหลบดูด แล้วก็ไปสับเกาหลังให้แก๊กหน่อยนะครับว่าคันไม่ต้องใช้ไม้เกาหลังมูหลาดดับปากอนาคตช่วยเกาให้เองฟิกเกอร์ อุ้ยตัวรถเราก็มีฟิกตายครับผมแตก เฮ้ยลิงดักเงาผม สวย นาตาย่าลงไปเย่กับพื้น ตึงโพดลูกพี่ขายหน้าสุดๆเฮ้ยนักรบที่สู้จนสุดชีวิตอ่ะไม่มีคำว่าขายหน้าไอ้น้อง ไปไหน นี่แน่ เทพเจ้ายอน พอจะมาล้ำหัวแรงแมงแมงตึงตึงแล้ว ระวังเค นาตายาตายสวยตามเมจสวยไปโอ triple kill แล้ว รู้สึกได้กลิ่น mega kill แบบได้กลิ่นป่ะทุกคน mega kill mega kill mega kill <laughs> พุ่งมาด้วยสีหน้า mega kill เฮ้อแล้วก็หงายเก่งไปเลยขอตัวหนึ่ง <laughs> พอเล่น พอเล่นมาขอตัวหนึ่ง ไม่โอ้ไอโอเอ้ยมีก่อเกิดสวยครับ อยู่ไหนครับ อาจารย์เอ๋ <laughs> แล้วกูมีฮาคิอ่ะกูมีฮาคิอ่ะแต่กูจะตายเองยอมมันเริ่มแรงแล้วยอมมันเริ่มแรงแล้วสู้ได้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 เก็บ stack อยู่โอเคยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน พี่มาแล้วน้องตาย มีฟอร์เรนอยู่ในพุ่มนะจริงๆแล้วอ่ะเอาคีปเป็นโล เอาโฟเป็นลีฟ ปึ๊บปั๊บมาสับนาตาย่าตัวแตกโอ้แรงมากทุกคนแล้วตอนสับเสร็จแม่งเท่จริงนะดาบปักหัว ตอนนี้ผมมาหาฟอร์เรน ผมมาหาฟอร์เรนครับ ผมมาหาฟอร์เรนครับ triple kill แล้ว ภารกิจ77 kill ของผมจะอยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามจะท้อก่อนหรือเปล่าแต่พวกเขาดูใจสู้มากๆเขารอโอกาสที่จะพลิกเกมและภารกิจผมก็อาจจะล้มเหลวตอนที่พวกเราพลาดและโดนจบได้เหมือนกันมาดูครับว่าจะเป็นแบบไหน45 kill แล้วเว้ยลิงวัดดังแบะ ย้อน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  มาดิ หลบดูกันเว้ย เกาหลังให้แก๊กอันนี้เกาท้องแล้ว ตีสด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 เขาเชื่อเบื่อทวง วอเลงเมงเลงเต็งเต็งฟอเรนติโน เลนได้50 คิว สับครับดาบปักลงหัว ย้อนย้อนโอ้ยผมโดนมินิสตันมาดี ขอ1-1กับโอเมนได้ไหม <laughs> ได้ดิหนึ่งกันแล้วครับ เอ้ยโอเมนชนะเอากูโดนอะไรตายอ่ะเอาลิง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 เอาดูศึก1-1กันอยู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคผ่านแก๊งมาได้ แก๊งจะมาดูดผม ปุ๊บปั๊บปั๊บโอเคตายหมดไม่มีตัวปกป้องแล้วและไอ้ลิงชอบเล่นที่เผลอไอ้ลิงชอบเล่นที่เผลอ ย้อนย้อนเข้ามาแล้วตัวเองขอทีนึงเอาสแต็กโอเคอุ้ยอุ้ยย้อนออกอะไรวะน่ะมันอึดจังวะน่ะสับไม่ตาย นี่แน่นาตายา แก๊งเป็นสาว เฮ้ยโอ้โหว่าแล้วว่าแล้วไอ้ลิงมันรอเซตแต่ผมมันรอเซตแต่ผมนี่จิ้มหน้าแม่งเลย มือเร็วนะเราโอ้โห ไอ้น้อง
โลกแบบรีเฟกวัยรุ่น
เรียบร้อยหลังขาด มีใครอยู่ในพุ่มหรือเปล่าครับมีครับผมสับแล้วกูโดนดูดเงากูโดนดูดเงากูโดนดูดเงาอ้าฮ่ากูตาย เฮ้ยฟอเรนลำฟอเรนลำฟอเรนลำงั้นเอาตัวที่มันลำอยู่ก่อนเลยละกันครับผมจากนั้นก็ขอเข้าไปสับไอยอนอุ้ยแล้วมีแข็งมีคนมีแข็งมีคนมีแข็งงั้นขออนุญาตตีสดตีสดตีสดตีนาตายาดิว่ามึงไปตีหันไปตีแกงทำไม
Ancient
ทำสวน ลิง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 
I too have never experienced defeat in roaming freely.
โอ้โหถ้ามีอีกสแต็กนึงนะกลับไป สับได้อยู่ อุ้ย เดี๋ยวต้องกลับเอาไปแจ๊ะปุ๊บ มาเด้ ลาก่อนแม่สาว ไม่มีคนปกป้องพวกเองแล้วไอ้พวกนาตาเย่แอนยอน ลาก่อนยอน66แล้วอีกแค่11ตัวนะทุกคน พี่มาแล้วน้อง ขอทีนึงอัพโอเค67 68
ใจ ตัวเอง
ตัวหนักเอาตัวหนักเอาโอ้โห มาได้ฟอเรน ไอยอน สวย ยอน จอแตก71 70อ้าวเฮียอีกฝั่งออกดาบแดงเยอะมากเอามาเคลียร์คีป ลิงวัดหนังนี่ตัวเหลี่ยมเลยอีกแค่4ตัวเท่านั้นจะครบ77ตัวแล้วครับทุกคน แก๊กแม่สาว74อีก3ตัวเท่านั้น นาตยา เป็นกโย เกิดมาสับล้อตัวแตก75แล้วอีก2ตัวภารกิจเราจะสำเร็จเราจะเล่นมูราดมา7ปี77คิว สับโอเคอีกตัวเดียวนั้น77คิว
นี่คงเป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย
ภารกิจสำเร็จ77คิวแล้วครับทุกคนเย่เราตาย7ด้วยตอง7แล้วยังสวยผมไม่คิวแล้วผมไม่คิวแล้วทีมคิวเลยกดยอมแพ้ได้เลยกดเลยกดเลยเอ้ยเดี๋ยวเราจบบ้านแต่ว่าเราจะแพ้ทุกคนเราจะแพ้ เราจะแพ้เราจะแพ้แต่เราให้เขาตกใจที่บ้านเขาแตกแต่จริงเราแพ้ครับทุกคนอารมณ์แบบเฮ้ย ไอ้สู้มาตั้งนานแต่จริงแล้วเราแพ้ defeat นี่ฮะ <laughs> ช่วงเวลามันวิสุดท้ายเขาน่าจะแบบไอ้นี่แม่งตอแหลไม่ได้ตอแหลสูตรนี้พี่ทำบ่อยโอเคทุกคนเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมคิวได้เยอะขนาดนี้77ตัวและตาย7เป็นตอง7ด้วยซึ่งผมว่าตั้งใจตายมาตลอดครับผมมันจะได้เป็นตอง7สวยๆทุกอย่างก็คำนวณไว้หมดแล้วเฮ้ยและ100คิวคิวรวม100คิวทุกคน ปาดไป 580,000นะครับสำหรับ damage มูราดของกายหงิดเป็นยังไงครับทุกคนหลังจากเล่นมูราด7ปี77คิวครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเราจะกายหงิด channel ด้วยนะครับ Very good แล้วเจอกันครับทุกคนเราแบบรีเฟกวัยรุ่น